โดยคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีที่หน่วยงานเศรษฐกิจหลักทั้งสภาพัฒนาการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.และก็ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการประเมินกันนะครับบอกว่า GDP ของไทยในปี 69 เนี่ยจะขยายตัวต่ำกว่า 2% ตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมความพร้อมครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในช่วงรอยต่อก่อนมีรัฐบาลใหม่เอาไว้แล้วโดยได้มีการอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะโครงการภายใต้มาตรการ Quick Big Win ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการอนุมัติไปก่อนการยุบสภาพร้อมผลักดันมาตรการต่างๆครับให้เกิดผลในเชิงปฏิบัติมากที่สุดเชื่อมั่นครับว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2569 จะสามารถขยายตัวได้ใกล้เคียงหรือว่าไปแตะระดับเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ประมาณ 2% ครับนอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งสิ้นสุดการดำเนินโครงการเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมนะครับบอกว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างมากโดยสามารถอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้มากกว่า 84,000 ล้านบาทจากการประเมินเบื้องต้นโครงการดังกล่าวก็ช่วยผลักดัน GDP ทั้งปี 68 เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 0.2% แม้ว่าจะเป็นมาตรการในช่วงสั้นก็ตามครับ